แต่กลับสอนได้ดีด้วยซ้ำจนพระเอกเราเนี่ยก็แปลกใจนะคุโบเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าคงคิดว่าฉันจะหัวเราะเยาะแต่ว่าสำหรับฉันแล้วไม่หัวเราะเยาะในความพยายามของที่กำลังพยายามหรอกนะจากนั้นทั้งคู่เนี่ยใครรู้นะว่าเขาเนี่ยอยู่หรือเปล่าถ้าหากว่าอาจารย์ไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมจะมาเล่นแบบหนีอีพีต่อครับตอนนี้ครับ ต่อจากอี พี แรกนะครับ
รู้ว่ามีอยู่คนเดียวนะก็คือตัวของคุโบแล้วก็ตามมาที่ห้องเรียนครับอาจารย์เนี่ยก็ได้แจ้งกับทุกคนว่าพระเอกเนี่ยหยุดเพราะเป็นไข้นะคุโบเนี่ยที่ไม่อยู่แล้วเธอก็เป็นห่วงพระเอกมากๆคุโบเนี่ยก็ทักไปถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมาเรียนหรือเปล่าพระเอกเนี่ยบอกไม่น่าจะไปนะครับแต่ว่าในตอนนั้นเซตาเนี่ยก็ได้เข้ามาเล่นกับพระเอกครับจนมือเผลอไปกดส่งสติกเกอร์ตอนนั้นคุโบที่เห็นเนี่ยก็กำลังจะพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าในตอนนั้นข้อความจากพระเอกเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าขอโทษนะเซตาเนี่ยเป็นคนส่งสติกเกอร์ไปจากนั้นคุณแม่เนี่ยก็ได้อุ้มเซตาไปข้างนอกครับเพราะกลัวว่าจะติดไข้หวัดจากพระเอกทว่าตอนนั้นคุโบเนี่ยก็ส่งสติกเกอร์กระต่ายกอดหัวใจมาให้พระเอกครับและเธอก็บอกว่าพี่สาวเนี่ยกดนะแต่ว่าความจริงแล้วมันเป็นเธอนั่นแหละครับที่เป็นคนส่งเช้าวันต่อมานะครับพระเอกเราเนี่ยก็มาโรงเรียนสายพระเอกเราเนี่ยก็เลยยังไม่เข้าไปเรียนนะรอเข้าคาบสองแล้วกันแต่ว่าตอนนั้นคุโบเนี่ยก็ได้เปิดประตูมาเจอพระเอกพอดีเหตุผลที่เธอมาข้างนอกเนี่ยเพราะเหมือนว่าจะเป็นไข้เลยจะไปห้องพยาบาลนะพระเอกเราได้รู้แบบนั้นเนี่ยก็เลยจับผ่านตัวของคุโบไปครับคุโบเนี่ยก็บอกให้
ลงไปครับตีครับ มาต่อกันเลยครับ และอย่างอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ ถ้ากดแล้วก็ ไปลุยกันเลยจริงได้เลยอยู่นั่นแหละแต่ถ้าไม่กด รหัส หายวับแน่นอน ด้วย เฮ้ย ไม่รู้ว่าเรามาโหดอันนะคะเพราะว่ามันรีหมดเลยครับ อืม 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 ตามไปตามไป ตามไป
ไม่เป็นการลูกบอกว่าพอพระเอกหันไปทีเนี่ยตอนนี้ตัวคุโบนี่ก็ได้หลับไปแล้ว ในระหว่างที่เดินกลับเนี่ยพระเอกเรามันก็คิดนะครับว่าตัวฉันในวันนี้ดูไม่สมเป็นฉันเลยสักนิดถึงจะรู้ตัวดีแบบนั้น
เต็บ ตามไป โอ
แต่ว่าวันนี้มันก็เหมือนตัวเอกจริงๆเลยนะแล้วก็ตามมาทีครับหลังจากสอบเสร็จเนี่ยพระเอกก็ดีใจมากเพราะว่าการสอบครั้งนี้ของพระเอกเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีคุโบที่เห็น
้ ลืมเลย กินถ่ายคลิปได้ตั้งแต่เมื่อดาครับอี พี อี พี
มึงอย่ามาใกล้กับทางนี้ไอ้เหี้ย
เท่าไหร่วะ อีพี หนึ่งครับ
บอกว่าเรื่องสอบแล้วนะแล้วมันก็
โอ้ย
ที่คุโบเนี่ยแล้วพระเอกเนี่ยก็ถามหน้าตาเศร้านิดหน่อยครับเพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยจะมีการเข้าเรียนใหม่แล้วมัน
มึงไป ไกลส้นตีน โอ้ย
เดิมมั่วเดิมมั่ว
จะได้อยู่คนละห้อง
วิตาหามั่ว
เนี่ยได้เรียนรวมๆอาจจะจบลงแล้วก็ได้หลังจากเลิกเรียนนะครับพระเอกเราเนี่ยก็เลยมาห้องนะคุโบเนี่ยเธอก็อยากลองครับว่าถ้าหากว่ากลับบ้านด้วยกัน
จะ ด่าอาวุธแล้วนะ เจอกูนะ ไปไกลไอ้
ถอนยา
กับพระเอกจะมีคนสังเกตเห็น
และอย่างคลิปนี้มีคำหยาบนะครับ
หรือเปล่านะแต่ว่าพระเอกเราเนี่ยก็ไม่เอาด้วยครับคุโบได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยงอนแก้มป่องอีกแล้ว และเธอเนี่ย
บางทีคนเจ้าพูดคำหยาบบางทีคนเจ้าหนบางทีคนเจ้าพูดคำหยาบครับ
นั้นเนี่ยคุโบก็ได้เอาลูกใส่มือพระเอกครับส่วนเธอเนี่ยก็วิ่งกลับบ้านทั้งแบบนั้นแหละแต่ว่าพระเอกเราเนี่ยก็วิ่งตามมาครับซึ่งมันเนี่ยก็เป็นไปตามแผนของคุโบเลยแหละนะแต่ว่าพระเอกเราเนี่ยก็ใช้ทางลัดเพื่อหลบสายตาผู้คนคุโบเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เซ็งนะเพราะแถวนี้คนไม่มีนั่นก็แปลว่าเธอจะไม่ได้ทดลองตอนอยู่กับพระเอกแถมตอนนั้นเนี่ยพี่สาวอากิก็เห็นทั้งคู่เดินด้วยกันนะแล้วก็หลังจากที่พระเอกกับคุโบแยกย้ายกันเนี่ยคุโบก็กลับมาถึงบ้านครับพี่สาวเนี่ยก็ถามว่าเสาร์นี้ว่างหรือเปล่าพอดีว่าซากิเนี่ยอยากจะเที่ยวซึ่งคุโบเนี่ยก็ว่างพอดีครับพอมาอีกวันเนี่ยพระเอกเราก็เห็นว่าน้องซากิเนี่ยถือของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพระเอกเนี่ยก็ถามว่าไปไหนมาหรอให้ช่วยถือไหมซากิเนี่ยก็บอกไปว่าที่จริงเนี่ยมันหนักมากนะแต่ถ้าเธอกลับไปได้เนี่ยคุโบต้องชมเธอแน่ๆแต่สุดท้ายก็ตกลงกันครับว่าถ้าใกล้ถึงบ้านของคุโบเมื่อไหร่เนี่ยน้องซากิจะเป็นคนถือเองทั้งคู่เนี่ยก็เดินคุยกันไปเรื่อยๆนะตามมาที่คุโบครับก็กระวนกระวายเพราะว่าเป็นห่วงซากิที่ออกไปซื้อของข้างนอกทางด้านน้องซากินะครับก็ถามพระเอกว่าสนิทกับพี่คุโบแค่ไหนหรอแบบเพื่อนหรือแบบแฟนพระเอกเราเนี่ยก็ตอบไม่ถูกเลยครับน้องซากิที่ไม่ได้ยินคำตอบเนี่ยก็คิดว่าพระเอกเนี่ยคงจะไม่สนิทกับคุโบเธอเนี่ยก็ดูมีความสุขสุดๆ
อ้า เฮ้ย เฮ้ย วัดอ่ะ อืม อืม นะ มาเวทีห้า อ๋อตอนในเวทีห้านี่หว่า เออว่ะ มาผิดเวทีนะครับ เดี๋ยวตอน ตอนนั้น นี่ไงเวทีนี้นี่หว่า ลืมเลย มาผิดเวทีนะครับพ่อตัวครับท่านผู้ชม งานนี้ อ๋อนี่ยืนอยู่นี่
แล้วก็ขิงกลับไปว่าโดยปกติแล้วคุโบจะเรียกเธอว่าซากิส่วนซากิจะเรียกเธอว่านางิสะน้องซากิเนี่ยก็นึกว่าพระเอกเนี่ยไม่รู้ชื่อจริงของคุโบเธอเนี่ยก็ลองให้พระเอกเรียกชื่อจริงดู แต่ว่าตอนนั้นคุโบเนี่ยตามมาเจอพอดีครับน้องซากิเนี่ยก็บอกกับคุโบว่าพระเอกเนี่ยไม่รู้ชื่อจริงของคุโบด้วยล่ะคุโบได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ลองให้พระเอกเนี่ยพูดชื่อเธอออกมา พอพระเอกพูดเสร็จนะครับคุโบเนี่ยก็ถามซากิว่ารู้ชื่อจริงของพระเอกไหม แต่น้องซากิเนี่ยก็รู้จักแค่นามสกุลเท่านั้นแหละคูโบเนี่ยก็เลยบอกครับและหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันน้องซากิเนี่ยก็คิดในใจเลยครับว่าทั้งที่ดูเหมือนไม่สนิทกันเธอเนี่ยก็หาว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนขี้โกหกอะไรเงี้ยแล้ววันต่อมานะครับพระเอกเราที่ว่างๆเนี่ยก็แกะปากกาแยกส่วนออกมาซึ่งส่วนที่พระเอกไม่ชอบเนี่ยคือตรงสปริงนั่นแหละครับในระหว่างที่กดเล่นๆอยู่เนี่ยมันก็ดันหลุดมือหายไปคูโบที่แอบดูมาตั้งนานเนี่ยก็ถามว่าทำไมถึงแยกส่วนออกมาล่ะพระเอกเราเนี่ยก็เลยบอกว่ามาชอบดูหลักการทำงานเฉยๆนะแถมในตอนนั้นอาจารย์เนี่ยก็ให้เตรียมปากกาแดงเพื่อตรวจการบ้านแต่ว่าปากกาของพระเอกเนี่ยมันก็พังไปแล้วล่ะครับคูโบเนี่ยก็เลยเอาปากกาแดงอันน่ารักของเธอเนี่ยให้พระเอกยืมพระเอกเราเนี่ยมันก็คือนิดๆแหละซึ่งฐานะของคูโบเนี่ยเธอก็ใช้อันเดียวกันกับพระเอกเลยคูโบเนี่ยก็บอกกับพระเอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เราใช้คู่กันแล้วนะหลังจากเลิกเรียนนะครับทุกคนเนี่ยก็คุยกันเรื่องที่จะย้ายห้องแล้วก็ต้าไม่จีนะครับตอนนี้พวกคูโบเนี่ยก็มาจัดปาร์ตี้กันทามาเนี่ยก็ภูมิใจนำเสนอว่าเธอเนี่ยตกไปแค่วิชาเดียวคูโบเนี่ยก็เข้าไปลูบหัวเพื่อนเธอเพื่อแสดงความดีใจนะและหลังจากนั้นพวกเธอเนี่ยก็กินขนมกันแบบอร่อยครับทามาเนี่ยก็ถามว่ารวมถึงพระเอกด้วยหรือเปล่านะคูโบเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าจะยังไงก็ได้แหละแต่ว่าในใจจริงแล้วเนี่ยเธอไม่ได้อยากแข่งกับพระเอกเลยนะหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็เข้านอนกันครับทามาที่ตื่นกลางดึกเนี่ยจะแอบแฝงตัวไปนอนและภาวนาขอให้ทุกคนเนี่ยอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแล้วก็ตามเมจินะครับตอนนี้นะครับปิดเทอมแล้วแม่พระเอกเนี่ยก็ใช้ให้ไปซื้อของข้างนอกให้หน่อยซึ่งพระเอกกับน้องเซตาเนี่ยก็ไปด้วยกันฐานะของคุโบนะครับก็ได้คุยเรื่องกับข้าวที่จะทำในวันพรุ่งนี้อากินะเนี่ยก็ชวนให้คุโบเนี่ยมาทำด้วยกันแต่ว่าเธอก็ปฏิเสธครับเพราะเธอเนี่ยทำไม่เป็นนะซากิเนี่ยก็เสียดายครับเพราะว่าเธอเนี่ยอยากทำอาหารกับคุโบมากๆเลยซากิเนี่ยก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะทำอาหารอร่อยให้พี่กินเองทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อ
พระเจ้า อือฮึ อ้อนี่เงิน กู กูหวงเงินเกินไป กูโลภเกินไปงั้นก็ต้องไหลร้อนพระเจ้า ฮ่าเนี่ยแดกกูละ ฮะ มันโปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว มันโปหรือเปล่า ฮะไอ้เหี้ยโปหรือเปล่าเนี่ย มันโปหรือเปล่าวะ เรารอดูต่อ น่าจะไม่ได้โป โอ้โน หาเลยแดกกูละ เอาเหี้ยกูโดด กูดันโดด
ในตอนนั้นคุโบเนี่ย
ไอเวนเอ้ย โอ้ย อืม อืม โอ้เต้ อ้า เกลียดด่านนิดนึงโคตรเลย ว่าตาเฮล เดี๋ยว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 กูหลบแล้วนะ กูหลบแล้วนะ อันนี้กูไม่ไว้ใจ ไป ตามที่เขาแล้ว เย้ ตอนนี้มืดแท้ อันนี้ไม่เอาแน่นอน อันนี้ออกก่อนบันหน้าจอ อืม อือฮึ เคยเล่นด่านนี้อยู่ในอีกรหัส อืมแต่ด่านนี้โคตรโหดเลย เกลียดด่านนี้ชิบหาย มันมืด ไง เฮ้ยก็ตกใจหมด ตามไป ตามไปเลย ตามไป อืม อืมอืม อืมโดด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  ได้ได้ออกได้แล้ว ใกล้ออกได้แล้วโดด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 เร็วเร็วโดดเร็วเร็ว เร็วเร็วรีบโดดเร็วเร็วรีบโดด ได้ไป อย่า ไม่ยอมเว้ยใครจะไปยอมได้วะ ฮะ อย่า เฮ้ย โอ้ย ตอนนี้ กูรู้นะ กูรู้นะ อ๋อ เวทีที่เจ็ดเย้ เย้ ปลั๊กไฟเกือบหล่น นี่อะไรวะ อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย What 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 the hell What the What the What the hell What the hell What the hell เร็วเลย หายใจเลื่อน What อ๋อตอนนี้ว่ะ โอ้ โอ้ เฮ้ย อ๋อเข้าไก่
ไม่เห็นนะหลังจากจบคาบเรียนนะครับพระเอกเราเนี่ยก็บอกซูโดว่าซูโดเนี่ยดูเป็นคนดีจังเลยนะแล้วมันเนี่ยก็ขอบคุณคุโบะที่ทำให้มันเนี่ยสามารถคุยกับ
เฮียทำไมเขาเยอะเลย ตอนนี้ยังเกลียดเลย กลัวจะอ่านเทปได้ เออกดได้เต็มเนาะ เนาะ ใช่เนาะ เออ โอ้ยกดไม่โดน เอาบัตรโดนอีกบัตรโดน เออดิ ได้ได้เต็มโอ้ย จ้า โอ้ โอ้ อาย วัด วัดตาเฮวได้ไงวะ โอ้ย โอ้ ไม่ไหวแล้วตำดานนี้ โอ้ย อ๋อ เออ ตอนนี้ก็โดด เหี่ยว่าแล้ว เดี๋ยวผู้ใจเลย ไหนดูดูดู เกือบแล้ว เฮ้ย เฮ้ยก็ในตัวทหารน้ำตาจะไหล โอ้ย จะบ้าตาย ปัด อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ ฮะ อ๋อห้ามโดน จะโดนฮะ อ๋อเราจะมามันจะตุ่มลมมา โอ้ยใจไปหันหัวใจละอ่า มันตั้งแต่ท่านี้ ท่าไหนวะ ไม่เห็น มันแต่ท่านี้ โอ้ย อ๋อดูผิด เกลียดด่านนี้จิ้นกว่าอี รีบไป เออได้แล้ว ดูก่อน หาแล้ว What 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 แต่หันละ โอ้ดีเลยวะ อะไรวะ หรือว่าต้นโดวะ โอ้ยอะไรวะ ไม่ไหวแล้วนะ เกือบเกือบ อ๋อหรือว่าต้องโดดนั้นด้วยวะ อ๋อวิธีรอดแล้ว แต่ทำยากหน่อย อ๋อ ทาง เข้าไหนละ อะไร เอออ่ารีบไป ไป ไอ้ตัวตัวหาเลยเว้ย โดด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  โดด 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 ฮึ โอ้ด่านนี้หายากแท้ มันไปถูกทางวะ โอ้ย ในตัวตลอด โอ้ โอ้ โอ้แต่ อย่าประมาท แต่ขาดานโคตร มีแต่กงโกนเยอะมาก จ้า ฮึ ฮึ เดี๋ยวอะไรวะ เดี๋ยวมันบอลตอนแรกไม่ตายแล้วตอนนี้ตายวะ ฮึ ฮึ อ้าว ฮันโคตรเตี๋ยวตีโคตรเตี๋ยวตี เตียดเลย ตาเลยอีตาสุดท้ายด่านเจ้านายไว้อีพีสามนะครับด่านเจ้านายครับ บางทีอาจจะมีแจนอื่นเข้าด้วยครับด่านเจ้านายไว้ตอน อี พี สามย้ำเอ่อเจ้านายตอน อี พี สาม ขอเล่นเลย อันนี้รอดดาวกู ฮะ ไปละตะปีลั่นตะปีลั่น ปีลั่นตะปีลั่น ตะปีลั่นตะปีลั่น รอขึ้นมา เราจะไป ไป ไป แล้วก็ไปไปไป เราจะไป ไป ไป ไปเลยไปให้ทุกขอบแม่ ไปจริงๆครับไปหวันนี่แหละ อืมฮึอืมฮึ อืมอ๋อลืมเห็นลืมไม่ได้ทันดู อืมฮึอืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ ไม่ ไหวแล้ว โอ้ย นั่นเอ้ย ไหวแล้ว หุ่นตรงไปลั่น เมื่อกี้อะไรวะ ได้มาอ๋อหรือเป็นได้